เมนูจะเป็นรายวันนะ
อ๋อครับ
ค่ะ จะมีวันจันทร์ก็จะมีแบบต้มซี่โครงหมู
อืม
แกงจืดมะระ
ครับ
แล้วก็จะมีแบบน้ำพริกกะปิมีอะไร
ครับ
ถึงวันหนึ่ง20 27หรือ10 บาทก็มีกุ้งมีสตอ
อืม
ค่ะ ค่ะ มี
กุ้งผัดสตอนะป้าเนาะ
ค่ะ กุ้งกับสตอ แล้วก็มีปูผัดผงกะหรี่
อ๋อ
มีไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผัดแซลมอนนะ หลายถุงมากนะลูกค้ามาซื้ออุดหนุนทีนึง คลิปนี้เดินเอียงออนทัวร์yummy นะครับ เรามากันอีกครั้งนะครับกับร้านป้าแก้วตักแกงนะครับ ในส่วนของตัวร้านป้าแก้วเองก็จะอยู่ที่ ระหว่างซอย Inthamara 39 กับ Inthamara 41 นะครับ กับข้าวก็จะเยอะมากนะครับ ผมดูแล้วตกประมาณสัก30 อย่างเลยนะครับ กับข้าวครับก็จะมีทั้งโซนของอาหารทะเลแล้วก็ โซนของแบบอาหารไทยทั่วไปนะครับข้าวแกงอาหารไทยนะฮะ ในส่วนของเมนูนี่ก็คือถ้าเป็นแบบอาหารไทยก็จะเป็นเมนูประมาณสัก50 บาทได้ครับ ถ้าในส่วนของอาหารทะเลนะครับก็อย่างเช่น กุ้งกระเทียมอย่างเงี้ยครับ ก็จะประมาณ60 บาทนะครับตัวนี้ครับ แต่ถ้าอย่างผัดพวกปลาแซลมอนอะไรเนี่ยก็จะมีอยู่กันที่ประมาณ80 ถึง 100นะครับ แล้วก็จะมีพวก ปลาเก๋าสามรสนะครับเป็นตัวนะครับตัวใหญ่เลยแล้วก็ มีทั้งปลาอินทรีก็มีขายเป็นชิ้นนะชิ้นละประมาณ 80-90 บาทนะครับก็จะอยู่ที่ไซส์ปลาด้วยนะครับ เดี๋ยวส่วนเรื่องราวของร้านก็จะเป็นยังไงครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับร้านป้าแก้วอีกครั้งนะครับ คนเยอะเหมือนเดิมนะ
ร้านข้าวแกงของป้าแก้วค่ะ
ครับ
ค่ะ เริ่มขายมา ทั้งแรกก็ขายยำๆนะตั้งแต่ปี26 30ก็มาเริ่มขายข้าวแกง
อืม
นะเข็นออกจากทำจากข้างในเปิดร้านนะแล้วก็ตอนนี้มาเข็นข้าวแกงขาย เริ่มตั้งแต่ 3:30 ถึง 4 โมงเย็นเข็นออกมาจะเก็บประมาณ 6:30 หรือทุ่มหนึ่งไม่เกินทุ่มหนึ่งค่ะ
ครับ
อาหาร
แล้วเมนูที่ร้านของป้าแก้วนี่มีอะไรบ้างครับ
เมนูจะเป็นรายวันนะ
อ๋อครับ
ค่ะ จะมีวันจันทร์ก็จะมีแบบ ต้มซี่โครงหมู
อืม
แกงจืดมะระ
ครับ
แล้วก็จะมีแบบน้ำพริกกะปิมีอะไร
ครับ
ถึงวันหนึ่ง20 27หรือ30 อย่าง
โอ้30 อย่างเลย
ค่ะ จะเปลี่ยน ไปทุกวัน
อืม
อย่างวันอังคารก็จะมีแกงจืดเต้าหู้มี ต้มส้มมังแกงเลียงค่ะ
ไอ้พวกแกงเขียวหวานหรือพวกพะโล้นี่ก็เซตนี่ขายอยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
50 บาท
อ๋อ50 บาทเอง
50 บาทค่ะค่ะ50
ครับ
บาทนั่นแหละ
แล้วอย่างอาหารประเภทอะไรที่ขาย60 บาทขึ้นไปครับป้า
60 บาทก็มีกุ้งมีสตอ
อืม
ค่ะ ค่ะ มี
กุ้งผัดสตอนะป้าเนาะ
ค่ะ กุ้งกับสตอ แล้วก็มีปูผัดผงกะหรี่
อ๋อ
มีไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นที่ 60ถ้าปลาอินทรีก็จะเป็น80แล้วแต่ชิ้นแต่ถ้าปลากระพงราดน้ำปลาจะตัวละ170 ปลานึ่งปลากระพงนึ่งมะนาวก็จะอยู่ที่170ค่ะค่ะอย่างปลาเก๋าวันนี้ก็ตัวนี้ก็90ค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
ก็ราคาคือแบบก็ทั่วไปนะผมดูแล้ว <laughs> กับข้าวแบบไม่ได้นี่เลยไม่ได้แพงมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างแซลมอนก็มีจันทร์กับศุกร์ก็จะตกกล่องหนึ่ง
อืม
100ค่ะ
แล้วร้านนี่จะเปิดประมาณช่วงไหนอะ
ร้านนี่จะเปิด ช่วง 3:30
อืม
แต่ถ้ามาเลยก็4 โมงเปิด4 โมงนี่มาแบบ ค่ะจะอยู่เสาร์อาทิตย์
อ๋อเห็นมีบัตรคิวด้วยใช่ไหม
มีบัตรคิวค่ะมีบัตรคิว
อ๋อก็คือพูดง่ายๆว่า3 โมงครึ่งก็เริ่มต้องมา
เริ่มก็เข็นมาพร้อมก็เริ่มจับบัตรคิว
จับบัตรคิว อืม
แต่วันนี้เป็นวันหยุดคนก็น้อยหน่อยบางทีก็คิวถึง200คิวค่ะ
อ๋อก็ผมเห็นมาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนี่คิวไปที่ประมาณ50แล้ว
ค่ะวันนี้มันเป็นวันหยุดแล้วมันก็น้อยหน่อย
อืมอ๋อวันนี้มันเป็นวันช่วงวันหยุดครับ
ค่ะเป็น วันหยุดค่ะ
ครับแต่ว่าปกติแล้วถ้าหยุดป้าแก้วว่าจะหยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ป้าแก้วหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ่าก็
วันขัตฤกษ์ก็ไม่ได้หยุดเลย
ขัตฤกษ์ไม่ได้หยุดนะครับจะหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็จะขายก็พูดง่ายๆว่าประมาณสัก4
ไม่ได้หยุดค่ะขายประจำค่ะ
โมงเย็นถึงประมาณสักทุ่มเนาะ
ค่ะเก็บประมาณถ้าขายดีก็6
ได้ไหมฮะ
โมง
อืม
อย่างช้าก็ทุ่มหนึ่งค่ะ
เอ๊ะป้าแก้วไปจ่ายตลาดเองไหมฮะ
ป้าแก้วไปจ่ายตลาดประมาณ8 โมงค่ะ8 โมงแล้วก็เริ่มมาล้างปลาแล้วก็ทำอะไรก็เริ่มทอดถ้าผัดก็จะต้องเริ่มผัดถึง2:30เริ่มผัดเริ่มแกงค่ะ
อ๋อ อืม ก็พูดง่ายๆว่าไม่ได้ผัดตั้งแต่เช้านะเพราะต้องการให้กับข้าวแบบร้อน
ค่ะค่ะเช้ายังไม่ค่ะ
อ่า
ก็ต้องล้างปลาก็ทอดปลาก็เริ่มบ่ายโมงทอดปลา
อ๋อแสดงว่าช่วงเช้าก็ทำเพื่อเครื่องปรุงเตรียมทิ้งไว้ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> ช่วงเช้าก็ทำเครื่องปรุงเตรียมทิ้งไว้
ก็มาถึงนี่ประมาณ11 โมงก็กินข้าวเสร็จก็เริ่มล้างของล้างปลาล้างผักค่ะ
อืม
ปลาจะเริ่มทอดประมาณบ่ายโมง
ส่วนไหนที่ทำให้ลูกค้า ติดใจของร้านป้าแก้วครับ
ก็ส่วนมากจะเป็นอาหารทั่วไปก็คนก็ชอบรสนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะจ้ะค่ะ ลูกค้าก็น่ารักอะนะเป็นลูกค้าเดิมๆค่ะค่ะ
ลูกค้าเดิมๆครับ ต้องบอกว่าร้านป้าแก้วเนี่ยเปิดมาตก40 ปีแล้วนะป้าเนาะ ได้
ประมาณนั้นแหละค่ะ
ประมาณ
ค่ะ
40 ปีได้แล้วแล้วก็ลูกค้าก็คือเป็นลูกค้า
จ้ะ
เดิมๆเขาเรียกว่าลูกค้าประจำว่าง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เห็นบอกว่า
มีลูกค้าใหม่ก็มีตอนนี้อย่างเขาดู YouTube อะไรก็มาจากไกลๆมาจากพระประแดงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็มาไกลๆค่ะ
ก็ครั้งที่แล้วผมมาทำ YouTube ไปก็ มีพ่อแก้วบอกว่า
มีคนมาเยอะค่ะ
<laughs> มีคนมา
มาตาม
จากการไปดูที่ช่องของเดินเอียงออนทัวร์yummy นะครับ <laughs> อันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยที่มาอุดหนุนป้านะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ถ้ามาบาง
แล้วมาจากที่ไหนบ้างป้าไกลๆมาจากไกลๆมาจากที่ไหนบ้าง
ค่ะ มาบางทีก็มาจากคลองจันทร์มาจากพระประแดงมาหลายที่อย่างคนเมื่อกี้ก็อยู่แถว อะไรบางเขนร่มเกล้าอะไรอย่างนี้นะคะ
<laughs> ก็อยากมาชิมกับข้าวร้านป้านะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
อ๋อในส่วนของร้านป้าก็จะอยู่ช่วงซอยระหว่าง Inthamara 39 กับ
39 ถึง 10
41
ค่ะอยู่ตรงข้ามคลินิกกล้วยน้ำไทย
ครับ ก็ยังไงมาอุดหนุนร้านป้าแก้วได้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเชิญเลยนะ
เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับแต่หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ช่วงมารอนะประมาณ3 โมงกว่าๆ3 โมงครึ่งนะครับ เราก็มาจุดนี้ก่อนเลยครับ เป็นจุดบัตรคิวนะครับ มาหน้าร้านก็มาจับบัตรคิวก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ไปซื้อร้านป้านะครับ เดี๋ยวไปดูเมนูอาหารกันนะ นี่จะเป็นเมนูอาหารทะเลนะ ก็มีปลาเก๋าราดพริกก็มีนะ ปลาอินทรีก็มีนะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะครับกุ้งกระเทียมอะไรเงี้ย ตัวนี้น่าจะเป็นเหมือนผัดกะเพราปลาหมึกนะ นี่ก็เป็นผัดแซลมอนนะ ผัดหอยลายก็มีนะวันนี้
อะไรอีก
น่าทานทั้งนั้นเลย
ทูน่าอินฟลูเอนเซอร์
ส่วนต้มก็จะมีน่าจะเป็นต้มข่าไก่ครับ แล้วก็ต้มจืดกะหล่ำปียัดไส้
สองต้มใช่ไหม เดี๋ยวเขาเอาไปอินซีกับ
อันนี้ก็ปลาแก้วฮะ ในส่วนของป้าแก้วนี่คือที่เท่าที่รู้มาก็คือแกขายตรงนี้มาประมาณสัก40 ปีได้แล้วนะ ขายมานานมากแล้วนะ ลูกค้าจะติดร้านป้ามากนะครับแกเพราะว่าแก
แล้วก็อะไรอย่างนะ
ตักอาหารคือเหมาะสมครับ ให้เยอะครับ ทั้งคุณภาพอาหารเองนะครับ อันนี้ป้าแก้วอะ ตักพะแนงเนื้อพะแนงหมูอะอันนี้
ค่ะ 3 อย่าง 150
ผัดใบขึ้นช่ายนะครับ ไม่รู้เขาเรียกใบอะไรนะ <laughs> ใช่ใบขึ้นช่ายหรือใบอะไรนะแม่ ใบขึ้นช่ายเนาะ เป็นปลาผัดใบขึ้นช่ายนะ เชิญครับ นี่มีมาเติมมาเรื่อยๆครับ
อันนี้กุ้งกระเทียม อันนี้กุ้งอะไรไม่รู้ กุ้งพริกเกลือ กุ้งพริกเกลือ
ตรงนี้ก็เป็นต้มข่าไก่นะครับ หัวปี น่าทานมาก แม่ในส่วนของอาหารที่เป็นอาหารทะเลนี่ก็ราคา60 บาทเหมือนเดิมไหมหรือ
อาหารอะไรคะ
อาหารแบบทะเลอะไรเงี้ย
อาหารทะเลก็มีอย่างนี้
มีกุ้งมีอะไรเงี้ย
80 กุ้ง
ครับ
ปลาก็
อ๋อแต่ถ้าเป็นพวกโซนพวกปลาอะไรอาจจะ80-90เนาะ
80 90
แต่ว่าถ้าเป็นกุ้งอะไรอย่างนี้ก็
แต่เนี่ย50 บาท แต่นี่จะเป็น
60 บาทเนาะ ก็เมนูแบบปลาแซลมอนอะไรเงี้ย
แซลมอน100
อ๋อปลาแซลมอน100แต่กุ้งกระเทียมนี่ก็ประมาณ60 บาทนะแม่เนาะ อันนี้เมนู60 บาทนะ อย่างพวกหอยลายอะไรนี่ก็ประมาณ50-60นะ มีทอดมันก็มีนะ ตัวนี้น่าจะเป็น คะน้าปลาเค็มครับ น่าทานมากๆเลย ผัดตับต้นหอมก็มีนะ น้ำพริกหนุ่มก็มีฮะยำก็มีฮะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันตรงนู้นดีกว่า มีเป็นไอ้ก้ามปูเนาะแม่เนาะ เนื้อปู อ๋อพวกปลาผัดกุ้ยช่ายนะครับหรือเป็นปูนะครับผัดผงกะหรี่ก็คืออยู่ประมาณถุงละ60 บาทครับ แต่ถ้าเป็นแบบอาหารไทย ก็จะประมาณ50 บาทครับ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งผัดบวบนะ ผัดเปรี้ยวหวานก็มีนะครับ อันนี้เป็นปูผัดผงกะหรี่ก็มี
คะแนนสอง สอง
นี่เป็น ปลาผัดเกี๊ยมช่ายนะครับ ผัดหน่อไม้หมูนะครับอันนี้ หรือจะเป็นแกงกะหรี่ไก่อะพะโล้ก็มี พะแนงก็มีนะพะแนงหมูน้ำพริกหนุ่มนะยำอย่างเงี้ยครับยำรวมมิตรนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นหอยนะ ตัวนี้เป็น ผัดหมูสามชั้นนะครับเป็นผัดพริกแกงกับถั่ว
แล้วก็กะหรี่ปู
ก็จะมี ปลาเก๋าก็ปลาอินทรีนะเป็นชิ้นนะครับ
โอ้โหใหญ่ไปว่ะ โอเคฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวฝาก
ลูกค้าก็มาจองก่อนนะปลาอินทรี
หมูเท่าไหร่คะสามอย่าง
นี่น่าจะเป็นผัดเต้าหู้บรอกโคลีนะ ผัดตับใส่ต้นหอมก็มีนะเขาเรียกอะไรนะต้นหอมผัดตับอะ ผมก็เรียกไม่ถูก <laughs> กับเมนูเยอะจัด ตัวนี้ก็จะเป็นปลาแซลมอนนะครับจะเป็น เห็นป้าบอกว่าขายประมาณ 100นะเป็นกล่องนะครับตัวนี้ปลาแซลมอน
เอาผัดไข่ต้มนี่กับเต้าหู้ สตอกุ้ง
สตอกุ้งขายดีมาก
ครับผม
ก็ลูกค้าก็จะมาอุดหนุนกันทีหลายถุงเลยนะ <laughs> พี่สาวนี่กินกี่วันเนี่ยครับ
อันนี้ฝากเขาด้วย
อ๋อฝากด้วยโอ้หลายถุงมากนะลูกค้ามาซื้ออุดหนุนทีนึง <laughs> คิดตังค์กันไม่ถูกแล้ว <laughs>
ไม่ใช่พี่สแกนหรือเปล่า เขาไปสแกนแล้วนะ
กับข้าวเยอะมากเลยนะครับซื้อทีหนึ่ง ดูลูกค้านะครับ <laughs> เยอะมาก มาอุดหนุนทีนะครับ แพ็คถุงหนึ่งก็ประมาณ 6-7 ถุงนะครับ ต่อถุงนะครับมีฝากซื้อด้วย ลูกค้าเยอะจริงๆ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก4 โมงกว่าๆลูกค้าก็จะเริ่มแน่นนะ ก็คนตักที่ร้านของป้าก็มีอยู่ประมาณ 4-5 คนได้นะช่วยๆกันนะ มา <laughs> ชิมกับข้าวร้านป้าแก้วก็อย่าลืม ตบของหวานไปด้วยร้านใกล้ๆกัน <laughs> นี่ของพี่เขาก็จะเป็นขนม อันนี้เป็นเค้กเนาะพี่เนาะ อันนี้เขาเรียกเค้กอะไรนะพี่ เค้กฝอยทองนะครับ แยมกาแฟขนม ก็เป็นขนมปังนั่นเองครับ ขนมปัง ก็ชิ้นอยู่ประมาณ25 บาทนะพี่เนาะ ขอเป็น5 กล่อง100 3 กล่อง60แล้วก็ มาชิมได้นะอยู่ อ๋อถ้าใคร ถ้าใครแบบว่าแบบมีสัมมนานะครับจะแบบ ต้องการแบบเค้กอะไรนะหรือขนมเนี่ยก็คือสั่งทำที่ร้านพี่เขาได้เลยอันนี้เบอร์โทรขึ้นหน้านี่เลยนะพี่นะ นี่ร้านพี่แจ็คใช่ไหมครับ เบอร์โทรขึ้นหน้านี่ครับ 0850727715 นะครับ ก็ร้านพี่แจ็คเนี่ยก็จะอยู่ตรงข้ามร้านป้าแก้วเลย ในส่วนของร้านป้าแก้วเนี่ยครับก็จะเปิดวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ก็มาอุดหนุนก็ได้นะครับร้านก็จะเปิดช่วงประมาณสัก4 โมงเย็นนะครับ ถึงประมาณทุ่มนะครับ ก็เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับร้านตัวร้านเองก็จะปิดช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ ร้านก็จะอยู่ช่วงระหว่าง Inthamara ซอย39กับ41ครับ ยังไงก็มาอุดหนุนก็ได้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของช่องเดินเอียออนทัวร์yummyด้วยครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ เราก็จะมีคลิปใหม่ๆมากันอยู่เรื่อยนะครับ